สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน ตอนนี้กำลังนั่งเศร้าเมื่อยพี่น้องเลย ยังประมาณสองไหนี่แหละพี่น้อง ประมาณสองไหเนาะสองไหน้อยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยขอเวลาพักผ่อน แม่น้องอเนยคุมเป็นคุมเลยเพิ่นย่านให้หน้าเพิ่นบ่แล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> อ่า แดดแห้งปะลุง แดดแบบว่าบ่มีลมเลยปะลุงมื้อนี้เนาะ สงัดติ่งเลย ส่งส่งกำลังกำ <laughs> กำลังแรงใจมาหลายๆเด้อปะลุงเอ้ย ช่วงนี้ก็สิเป็นแบบว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ยังบ่แล้ว หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มแดงปึ้นเลย แดงแห้งพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าหน้าก็จนไข่เหลืองอยู่เนาะ <laughs> สภาพอยู่แถวทงไห่ทงหน้าก็สิเป็นแบบนี้แหละปะลุง ก็สิ มีแต่เขาแต่น้ำแนวนี้แล้ว ตอนนี้กำลัง พากันนั่งอยู่เนาะปะลุงเนาะ นั่งซะเมื่อยแต่ว่า สนีกับมันแม่น้องอเนยยาวต่อ สุปัญญานบ่แล้วแต่ว่าผ้าผ้าสิไปค้นเขาพี่น้อง โอ้ยห่อนห่อนห่อนลาย หนาแดงคือหมักพริกสุกนี่ปะลุง ทั้งแดงทั้งดำสภาพแม่น้องแก้มบุ๋มตอนนี้บ่ไหวเลย หลังจากพี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขาแล้วเนาะ เกี่ยวเขาแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้มาค้นเขาพี่น้องเลย จักสิว่าน่ะเลย ตอนนี้ก็ได้มาค้นเขาไปแล้ว พ่อใหญ่จ้อยก็สิมัดเขาแล้วนี่ พ่อใหญ่ก็เบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้องไอ้เกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วก็สิมาค้นเขา พ่อใหญ่ก็สิมามัดซอยกันกับพ่อน้องอเนยเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิมัดซอยคือกันแต่ว่า แม่น้องแก้มบุ๋มซอยเอื้อยสนีก่อน เอื้อยสนีสิ เป็นคนขับรถไถพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นไดเนาะ สิเป็นตลอดอยู่บ่ผู้ขับรถไถนี่เนาะ ป้า มันล่มได้นี่ เมื่อก่อนนี่เนาะ
อ่าต้องไปมัดเลย มาซอยนะ
เออ เฮายังบ่ทันได้มัด ปล่อยก่อน พ่อใหญ่กับผ้าเอาพ่อพ่อใหญ่พี่น้อง ตอนนี้เนาะ พ่อใหญ่สิขับรถไถเอาเอา เอาเอาเอา เอาดีๆเด้อคือบ่มอนเนาะ อ๋อเอื้อสนี่พี่น้อง พูด เจ้าเอ้ย เสียงรถไถกับเสียโอนแน่เด้อพี่น้อง เสียงรถไถรถล่างก็ได้เนาะ แม่น้องแก้บุ้มก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาค้นเข่าซอยแม่น้องอันเนยเกี่ยวหลังจากเกี่ยวแล้วก็ค้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยพ่อใหญ่จ่อยกองทั้งขับรถไถทั้งกองพี่น้องเอ้ย มัดลงไปพุ่นแหละ ลงทางหลุมพุ่นแหละพี่น้อง แม่น้องแก้บุ๋มสิไปมัดซอยเพิ่นจักหน่อยเนาะ โอ้โอ้ ตอนนี้ก็แดด กำลังอ่อนๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิค้นเข่าซอยเอื้อสนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอื้อสนี่เห็ดผู้เดียวเนาะ พอใหญ่ไปหมัดเข่าแล้วตอนนี้ หนาทั้งเขียวทั้งดำพี่น้องตอนนี้ก็ยังค้นเข่ายังบ่แล้วพี่น้อง รู้สึกว่าหนาแม่น้องแก้มบุ๋มทั้งใหญ่ทั้งดำ <laughs> ผูกเอื้อสนี่ครับตั้งเท่าไรตาดเลยป้าลุงผู ผู ผู ป้าสามเถี่ยวสี่เถี่ยวนี่แล้ว ขนซอยแม่น้องกันเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแล้วหลังจากเกี่ยวแล้วก็มาคนซอยกันเนาะเพราะว่าหน้าทงอันโต๊ะทางนั่นก็สุกหลายแล้ว โอ้ย ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย หลังสู่ผ้าหน้าสู่ดินสิแบบนี้แหละพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ ช่วงนี้นะ ไผก็สิวนน้ำข้าวน้ำน้ำพี่น้องเพราะว่าฤดูเกี่ยวข้าวสิเก็บเกี่ยวเนาะ เอื้อยสนี่เนี่ยสุดยอดเลย เรื่องขับรถไถ สุดยอดเลยนาง นาง ป้าเก่งมาก สามเที่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะกั้นใจมาบๆว่ารถไถสิค่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าบอกค่าอย่างจบเจือพี่น้องเอ้ย อีกประมาณเที่ยวหนึ่งก็คือสิเบิดป่ะจ้าพี่น้องเอ้ย เที่ยวเดียวคือสิเบิดเนาะ เหนื่อยย่อยเหนื่อยย่าง เมื่อยแห้งหลาย โอ้เที่ยงหน้าหน่อย ตอนนี้ก็ยังบ่แล้วพี่น้องยังอีกรถหนึ่งเนาะจังสิแล้ว ว้ายรถขึ้นแยกแบบนี้นี่โอ้โห คนขับกับบ่อยากเสี่ยงปานใดพี่น้องบ่อยากเสี่ยง <laughs> ยานอายจะมีใจสองถ้ามีงานดอกก็สาวลาวบ่าวไทย ทำของแล้วสิมาหวงใจ ต่างแสดงในเมื่อลาวกับไทย โอ้ ลองไปตามพี่บ้าพี่บอลนี่แหละพี่น้องกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผู้ผู้ขับรถกับหัวกวนเฮาคิดว่าหัวหยังเนาะ ยิงแขวเลย โอ้
พี่บ้าพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง บ้า
สบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
บ้ายังมาแรงพี่น้อง ฮะ ลงจาก
ป้าเธอนั่งแบบมีความสุขเลยพี่น้องจ้า นั่งแบบมีความสุขไปเลย ฮู้สุดยอดเลยพี่น้องแต่ละคน แต่ละคนสุดยอดเลย วิวยามแลงพี่น้องหน้าต้นตาลพี่น้องเอ้ยสวยงามหลายบรรยากาศดีดีพี่น้อง
โอ้เอาดีๆนะเฮ้ย
บรรยากาศดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อตะเวนแดงแล้วตอนนี้เนาะ
เอาพอพอพอ
โอ้แล่นแล่นแล่น <laughs>
วัดกี่ไล่ออกเนาะ
บรรยากาศดีปานยังเลย
แสดงเพื่อนเรากับชาย
ร้องเพลงพี่น้องร้องเพลงแบบมีความสุข
แม่นยามมากแล้วพี่น้อง
ใกล้ใกล้จะเป็นสาวหน้าแดงแล้วแหละ
ว้าย อยู่ฟ้าแบบแดงนะตกกระหน้าบัดนั้นตกใจบัดนั้นพี่น้องเอ้ย ตกใจจะเป็นยังไง
เพิ่นเป็นคนตลกเฮฮาพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าถือก็ต้องขอโทษขออภัยอันนี้เป็นสไตล์สไตล์ของนางเนาะเว้าผิดเว้าถือพี่น้องบ้าบ้าบอๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ
ตายแบบมากๆค่ะอ้าวยังอันนี้
คนบ้าบ้าบอๆอยู่แล้วมีความสุขได้พี่น้องได้ยิ้มได้หัว
ถ้ามันปวดมาตื่นค ข่าวพี่น้องเอ้ย
มามามาซอยกันบ้านนี้อู้
ข่าวเลยตอนนี้เนาะ
นี่ ซอยกันคนพี่น้องเอ้ย
นี่กับเบิดบ่
ยังทางใดแน่
ไปเรื่อยๆ
ยังเท่านี้แต่ว่า
ไปเรื่อย
ไปเลย
ๆ
ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวพี่น้อง สวยกัน ป้าเธอทั้งเต้นทั้งยังอีกพี่น้องเอ้ย มีความสุขไปในการ ที่ว่าคนเขาเนาะ <laughs>
บ่ บ่ได้นะมาซ้ำ
พญาจอยก็หิวน้ำเพราะพญาจอยบ้านนี้
จอจะได้
มืออื่นต้องเอาลงมาแต่เด็กแหละพ่อเอ้ยง่วน่ะเอาลงมาเบิดหมู่เลย เพราะว่าคันเฮาลงมาสวยเนี่ยเขาเจ้าเอาควายอันควายงัวเขาเจ้าลงมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อเจ้าของเอาลงมาน่ะเต็มแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็ลังไหลลงมาพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังดอกไผเอาลงมาก็เอาลงเนาะ แต่ก็ให้พ่อใหญ่จอยเอาลงมาแต่เช้าแน่เพราะว่างัวก็หิวหญ้าพี่น้องหิวหญ้ามาแต่ดนนั่นแหละเนาะ มาพ่อหญ้าเนี่ยก็ป้าดโธ่ เห็นหญ้าอันงัวกินหลายๆก็สะออนพี่น้องดีใจนำงัวที่ได้กินหญ้าดีๆเนาะ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆ หลายๆเพิ่นคนเพิ่นเขามาเบิ่งแต่หน่อยสิวันน้องนัดบ่ายแหละ สไตล์บ้าๆบอๆพี่น้องจ๋า กันพี่น้องเอ้ย <laughs> เยี่ยมเลยอู้สุดยอด พ่อใหญ่จ่อยเสียวนำ โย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 ่สัน สนี่เก่งอยู่แล้ว หัวโยโย่ <laughs> ฮ่า ขับไปขับมาเหยียบกันให้คอรอเธอจังได้บ้านนี้
คนพักก็สบายแน่
เออมีคนคนหลายคน ก็สบายไปน้ำเน่
ไปไป
<laughs> ไปยาวไปเลย ยาวไปยาวไป บรรยากาศยามแรงเด้อ บ่แจ้งก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อัน ที่สุดท้ายมันบ่ได้เลยนะที่สุดท้ายแล้วเนาะ ยังแต่ข้าวเคี้ยวนะพ่อบ้านนี้ ตั้งแต่ตุลุ่มเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหน้าซาแพงพี่น้อง เฮ็ดนาซาแพงประมาณจักจักไห้แหละบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย สิได้เกี่ยวสุดท้ายเนาะนี่เพราะว่าดำสุดท้ายเนาะพี่น้อง มีแต่สิไปหน้าทงพ่อใหญ่จ้อยเลย
แล้วตรงนี้นะจ้าเบิ่งที่สาม
พูนยังบ่เบิดเด้อพุ่น
สายสาย
ตอนนาตอนนา
พอละพอละเจอกัน
พอยังจอยกับบริยอมเด้อพี่น้องเอ้ย ลุยเป็นลุยแล้ว สุดๆเลยพอยังจอย สุดยอดเลย ลูกเต้าก็ให้ผักแต่เราบ่ผักแล้ว
แม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอแค่ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อ
เราบ่เมื่อยแล้วอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮ้ยใส่แอลใส่แอลให้แอลลันเออใส่ไฟใส่มา
แม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อจ้า
<laughs> อยาก <laughs> เดี๋ยวจ้าเอาไปเอาไปเอาไป
จะคือการ์ตูนบ่
<laughs> อยากคือกับผู้เห็นนะแบบว่ามันห่อนบ่มีเอวประมาณนี้นะ
เฮ้ยต้องต้องหล่นหุ่นเลย
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
แม่นสิเล็กน้อยเด้อสิมาหลัดหลัดจัดจัด
แอวมันลัน
<laughs>
เสียงดังปัดปัดปัด
ว้าเธอมีการวิ่งอีกพุ่นนะ
เราต้อง อ้า
โอ้พี่น้องขอแก้ผ้าไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพบพ่อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีเด้อ
วิ่งเป็นวิ่งเลย พอลี่นะหาวเป็นหาวเลย
บายบายจ้า
จะจะงัวจะปลูกจะทำแมลงมันบ้า